เอากาบไม้มาใส่
ถ้ากลับไม่นะ จะเผาบ่ได้
อืม ข่อย
สุดบ่ทองมีนี่
<laughs> สูตรข่อย
เบิ่งบ่ทองมีอยู่แต่สูตรบังคับมันได้กระสอบทานนะบ่ทองมี
เอาแล้วเป็นหยัง ไอ้เพิ่นนั่นตื่นเต้นนะจังหน่อย
มาสิงจะไว้หลายติดเด้อบ่ติด
บ่ติดแล้ว
ว่าบ่ติดนะ
ดับเลยเนาะ
บ่ บ่ติดดอกติ พนันบ่
ว่าบ่ติด
นะบ่สิ
บ่ติดเนาะ
บ่ติด
เจ็ดบ่ทองมีเจ้า
เฮ็ดบ่สิบ่
เจ้าอย่าเฮ็ดให้เอาไม้คายขี้หน้าเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งบ่ติดเราอะ
เนาะ เออ ฟันธงให้เลยวะ
บ่ติด
บ่ติด ชนะติดเด้จะชิหุงข้าวให้เราเบิ่งบ่
โยแนวแล้วดูป่านนี้
อืมหุงข้าวให้เบิ่งเด้อสูตรเด้อใส่น้ำน้อยน้ำลายเด้อ บ่หุงก็โจมลงกันได้คุมของน้ำรถ สองคนผัวเมียข่อยเฮ็ดนี่จะเราหลังไฟติดใจเฉยยังให้เรา
อืม
เฮ็ดก็บ่ติด
แม่ต้มเหล้าอีกแล้ว
เฮ็ดอะไรก็บ่ติดแล้ว <laughs> เฮ้ยเจ้าเอายังอ้อยนะหามาไหม เราถามเบิ่งว่าตรงนี้ก่อนบ่
เฮ็ดก็บ่ติด
เช็ดเจ้า
บ้าเจ้า ยอมแล้วยอมแล้วมันบ่ติดแล้ว ยอมแล้วเอ้าสิไปล้างมือบัดนี้
เจ้าท่องกระทาอยู่เฮ้ยเนาะอย่าติดอย่าติดอยู่
เออ ยอมแล้วเฮา
สูตรเลยติ
เฮายอมแล้วแหละเฮาต้องเบิ่งแล้ว
อืมข่อยเฮ็ดอะไรก็ยากข่อยแล้วติ
ว่า ยากคือติดได้ เนาะ
เอามาสิง
มันว่าลุกถือว่าถือว่าสำเร็จ
สำเร็จ
ถือว่าค่อยได้สำเร็จ
ตัวเราหลังไฟหุงข้าวบ่
ตัวเราหลังไฟหุงข้าวได้
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาลุง เอฟ ซี เบิดสุสุสุคน กะยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วเนาะ เอาพอพอพอในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะได้เข้ามายังอยู่เพื่อนของชายโสด ชายตัวคนเดียวคือเก่าเนาะ มื้อนี้สิใส่ความพยายามพ่อพี่น้องเอ้ยสิบังคับให้เว้าสิง เฮ็ดไอ้สูตรหุงข้าวใส่อันหยังเตาถ่าน สิน่ะ สิได้หรือบ่ได้เนาะโดยมาเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเลยถ้าเราบอกว่าบ่เฮ็ดนี่บ่เฮ็ดอีดีได้อพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็บ่เฮ็ดเนาะโดย ก็มาเบิ่งน้ำกันเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ ทางสวุนก็ได้เข้ามาพี่พ่อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ได้กลับเข้าไปบ้านแล้วก็ออกมามื้อนี้ก็เป็น มื้อบ่ดีแน่เนาะพอดีมีในบ้านเพิ่นเชียร์พ่อพี่น้องเอ้ยก็คนฮู้จักกันนี่แหละ เสียได้เข้าไปส่งสการเพิ่นโดยส่งสการได้ก็ออกมาถ้าหับเอาน้องพิง เดี๋ยวน้องพิงเพิ่นเลิกสามโมงครึ่งเลิกเลิกเรียนเนาะ เลิกเรียนสามโมงครึ่งแล้วเฮาก็สิได้ ไปหับเอาเพื่อนออกจากเพื่อนบ่าวสิงแล้วก็สิได้ไปหับเอาน้องพิงเมื่อพ่อพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นนี่ก็รอเวลาถ้าว่าเวลาเพิ่นฮอดก็สิได้ไปหับเอา โดย กับวันนี้ก็ดีพ่อพี่น้องบ่เห็นมิดฝนแน่ตอนอยู่บ้านสะบุญนี่ป้าเสียงดังตุ้มตำตุ้มตำเนาะ แต่ทางอ้ายเพิ่นส่งมาอยู่ทางต่างประเทศเนาะมีไอไอดิจิเตอร์เพิ่นบอกว่าทาง ประเทศเพิ่นเนาะฝนตกแห้งแห้งพ่อพี่น้องเอ้ยบางหม่องก็ รถน้ำ น้ำมันดาทางรถทางลาไปท่วมรถท่วมด้าพ่อพี่น้องเอ้ย ตายย่านเนาะ โดยแต่ว่าทางบ้านเฮาทางบ้านสะบุญนี่ตอนนี้ยังบ่มีแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางลาวทางภาคใต้บ่ฮู้ว่าน้ำท่วมหรือบ่ปีนี้เพราะว่าฝนก็ดีแน่เพื่อนพี่น้องดีดีย่อมย่อมรับว่าฝนปีนี้ดีตกตั้งแต่ก่อนสิเข้าวันษาอีกปันหาชียุด เกิดมีผลในช่วงบ่ายนี่แหละแต่บ่ฮู้ว่าตอนแดงสิลงมาอีกหรือบ่เนาะโดย แบบรอถามเบิ่งน้ำกันเพื่อนพี่น้องเลย วันนี้ทางสบุญเข้ามาก็ว่าสิเข้ามา เยี่ยมยามแล้วก็ทั้ง มาเบิ่งเรื่องเกี่ยวกับพี่ดงน้ำของในของบ่อสิงอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นได้ดำเนินการฮอดสายแล้วก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นถามมา แต่ว่าเพิ่นถามมาแต่ว่างบยังบ่มีดอกเนาะถามมา ว่าเพิ่นขาดเดือหยังตอนนี้ ก็ทั้งถามทั้งบ่สิงเพิ่นก็ยังบ่ไม่รู้เนาะเพิ่นเอาไทยซะอีกพ่อพี่น้องเอ้ยยังไม่ดูแลเพิ่นว่า <laughs> มาสิให้ทางว่าทางมีรอบ่สิงก่อน <laughs> รอตรงนี้เจ้าจะใช้สูตรได้เอา
เตรียมแล้วนี่จะไปจู้ไฟให้แล้วแล้วการบังคับแล้วแล้วนี่
จะว่าอะไร
เดี๋ยวสิจู้ไฟให้แล้วเรา
อ่ะสบายดีป้าดุ้งอีกแน่
เออสวัสดี
เจ้าเช้านี่ไปจูไฟเรานะ
เอาไปอันนั้นทานเด้
ฮะ
ทานเราได้เขาจู้นี้แล้วก็ทานตัวนี้
เออเอาก่อนสิดังไฟไปเบิ่งทักเราก่อน
ออกเนาะ
บ่สิงใส่สูตรแบบไรนี่
คือบ้านโลกดีเธอก็สิง ฮะ
อ๋อ
พักเจ้านี่
ออกที่ฮักแท้นี่เนาะ
คนใจเย็นๆนี่เออบ้านออกครับ
ยอมรับมีออกใจเย็นเพื่อจิเขาถามเพื่อจิตอบไรก็พะโท เฮานี่ รุ่นจนเงียสิแตะ
รุ่นจนนั่นพี่
เพิ่นนี่เพื่อจิตอบไร อ๋อสมนี่นะ
บ่ ผมพอดี
สมพอดี ใส่น้อยใส่หลายก็สมพอดี
ทั่วแล้วที่ได้กินมากอยู่บ่บ่สิ่งเลยนี่ เนาะ
อืม เพราะว่าหมกทั่วธรรมชาติเด้เนาะ
อืม
ป้าผู้ ทาง เมียพอสร้างนะ
เนี่ยพอสร้าง
ขาบก้ามารอทาดำ
นี่นะ
เนาะ
บ่สิ่งบ่ถามเรารับบ่จ้างบ่ นี่นะ ฮะ พอสร้างนี่ได้รับบ่จ้างบ่วะ ใช่ใช่ไหม
อืม
มามามาอยู่ไผหั่นนี่ มาบอกสูตรมันหุงข้าวน่ะ อ่า
กับไฟมา
เออ โอ้ยบ่สิ่งนี้ที่ใดวะ ให้ทานเจ้าน่ะ อื้อ ใช่มันบ่มีเฮานั่นขีบบ่เด้
เนี่ยไม่ปิ้งเนี่ยนี่ขีบเรา เดี๋ยวไประบายหน้าบ่สิงเด้อ
อือ
บายแล้วเดี๋ยวพลอย
แล้ว แล้วบ่นั่นติ ลูกจะหนาแม่งเนาะสิเนาะ แบบได้สูตรมันบ่สิงมันดังไฟแต่เก่าน่ะ เอายังใส่เลย
เจ้ายังอ้อยบ่สิง
ฮะเจ้ายังใส่แต่เก่า
อ่า เอากาบไม้มาใส่
ถ้ากลับไม่นะ จะเผาบ่ได้
อืม ข่อย
สุดบ่ทองมีนี่
<laughs> สูตรข่อย
เบิ่งบ่ทองมีอยู่แต่สูตรบังคับมันได้กระสอบทานนะบ่ทองมี
เอาแล้วเป็นหยัง ไอ้เพิ่นนั่นตื่นเต้นในจังหน่อย
หลังพื้นหนังไฟนี่ก็น่าพออบอุ่น
อืม
นี่หาเก็บไม้เก็บตอกใส่
อืม
อืม
ลายซื่อๆอันนั้นแต่ว่าคืออัน
เอาเพิ่นเอาทั้งหน้าอันดังแล้วบ่ได้
เนาะ
ดังบ่ได้ เออถืออายเพื่อนในไฟสิมันก็บ่มียุ่งเลย
แล้วก็เศร้าปวดเอวจักติ
อันยิ้ม ถูก
บ่ เออเศร้าจะปวดเอวน่ะ
อืม
ถือหลายไฟนี่
อ่าชูว่าต้องมีดังติดบ่หรือบ่ติดนี่
จังหวะ
เราสิ่งแล้วยิ้มได้
แล้วบ่ติดดอกละว่าเนาะ
อืม
บ่ติดเลย
เอาสิ่งจะไว้ได้ติดหรือบ่ติด
อ่าบ่ติดเนี่ย
บ่ติดแล้ว ดับเลยเนาะ
บ่ บ่ติดดอกติ พนันบ่
อ่าบ่ติด
นะบ่สิ
บ่ติดเนาะ
บ่ติด
เจ็ดบ่ทองมีเจ้า
เฮ็ดบ่สิบ่
เจ้าอย่าเฮ็ดให้เอาไม้คายขี้หน้าเด้อเบิ่งแล้วเบิ่งบ่ติดเราอะ
เนาะ เออ ตายแล้ว ไป
เบิ่งหน้าบ่สิงเบิ่งเจ้าหลังไฟ ว่าเราอะ
บ่ติดแล้วว่ะ ฟันธงให้เลยวะ
บ่ติด
บ่ติด ชนะติดเด้จะชิหุงข้าวให้เราเบิ่งบ่
โยแนวแล้วจูปานนี้
อืมหุงข้าวให้เบิ่งเด้อสูตรเด้อใส่น้ำน้อยน้ำลายเด้อ
อืม
บ่หุงก็โจมลงกันได้คุมของน้ำรถ สองคนผัวเมียข่อยเฮ็ดนี่ให้แล้วเจ้า
อืม เกิดความพยายามแล้วตอนนี้ โอ้สิ่งแล้วท่า
ผู้ เบิ่งก็เบิ่งอยู่
อืมแล้วท่าไปเดี๋ยวเบิ่งก่อนสิใช้ความพยายามก่อนก่อน
อืม
เบิ่งความฉลาดของก่อน
ถ้านั่งบ่สิงเบิ่งเจ็บแอวได้เพิ่นนั่งตรงบ่ได้ ต้องนั่งเนิ่นๆ ซื้อไม้อันไม้แปบเนาะไม้อ้อยไฟน่ะ สำหรับหลังไฟที่เจ้าชายยังให้เรา
เฮ็ดก็บ่ติด
แม่ก้มเล่าดีนะ
เฮ็ดอะไรกับโบติดแล้ววะ <laughs> เฮ้ยเจ้าเอายังอ้อยนะหามาไหม เราถามเบิ่งว่าตรงนี้ก่อนบ่
เฮ็ดก็บ่ติด
เช็ดเจ้า
บ้าเจ้าจะว่านะบ่สิง
อย่าเฮ็ดอำอายไว้ค่ะขี้หน้าเด้อเฮ้ย
เจ้าอย่าอย่าจมอย่าจม
<laughs>
ทอนนะ ติดมันคนเล่าดีจ้ะ ไป ลุกขึ้นมันบึ้นวันนี้สิบ่ติดบ่สิง
หุงลายบ่หุงข้าวแต่ละเทื่อนะ
อ่า โอ้ยหลายปานใด
หุงถ้วยน้อยนึง
แต่ว่า
กินพอกินเบิด
กินเบิด
มื้อนี้เจ้าหุงกินอะไรนะมื้อนี้
อืม ผู้เราไปหักไม้ข้างถั่วเจ้าเด้อผู้
แต่ว่า ค่อยสิค่อยสิกินน้ำเจ้ามื้อนี้ เฮ้ย
ให้กินน้ำไหมเด้อ
เอ้า บ่ติดบ่น่ะ
เบิ่งเบิ่งชินาว่าจริงเด้อว่าตรงนี้จะหลังไฟนะ
เนาะ
บ่ติดเดี๋ยวบ่ติด
<laughs> เอา เอฟ ซี กำลังเบิ่งเจ้าอยู่ได้อว่าตรงนี้เจ้าเย็ดอำอายใครขี้หน้าแล้วตรงนี้เอ้ย
แย่ แย่แล้วค่อยแย่แล้ว แย่แล้วแบบนี้
เย็ดอำอำอายใครขี้หน้าเลยเฮ้ย
เออว่าสิ่งนั่นก่อน
อืม เจ้าแฉเล่าลางนี่แสดงว่าเจ้าเสียเปรียบแล้วบาทนี่
อืม
บ่มีแน่อ้อยสิข่อยยอมข่อยหลังไฟนะ
เนาะ
ต้องมี
ไม่สิ
ต้องมีพุ่นอะถุงยางแน่นั่นน่ะต้องต้องมี ในในขวดในในตู้ในถุงน่ะในต้นไม้แล้วน่ะ
แล้วพันธงขนาดบ่ติดแล้วอ่ะ
ท่องกระถาใช่อยู่ปะจ๊ะ
แล้วอยู่ยาจมยาท่องว่าอยู่
อยู่เพื่อนเรายังไม่ได้พยายามหลังมานี่เลย
อืม
แสดงว่าเจ้านี่
แม่นน่ะดีเลย มันบ่มีจุด เนาะ เนาะ
เนื้อถุงยาง
นั่นได้ว่าสิ
เจ้าหลังได้เจ้ายังอ่อยนะ
ก็ทุ่งเด้
ถุงยาง อืม
ทุ่งโตแห้งๆอะนะ
ถุงกระทงถุงแห้งแล้วตรงนี้ มันจะเอาถุงแบบนั้นเราวะ
แม่นบ่ ติไปอีก บัดเฮ็ดให้เบิ่งบัดบ่ บัดให้เฮ็ดให้เบิ่งบ่เฮ็ดได้เดี๋ยวนี้
เราเห็นเราเบิ่งแน่
เออ
ไป เรายอมได้เราวะ
คำขอยอมนะเจ้าเฮ็ดบ่
ทุ่ง โตมันแห้ง
ไอ้มันมันบ่มีได้ตัวมันแห้งมันฝนตก
เราเบิ่งรุ่นใจอยู่ตอนนี้เว้นแต่บ่สิงนะ
อืม
เอฟบ่ติดบ่ติดอยู่ บ่ได้ให้กำลังใจเราผู้ดิ
เนาะ
โอ้
โอ้บ่ติดดีๆแล้วบ่สิเลย
เราไปหาถุงยางนะว่าต้องมี
ได้บาด
เราเบิ่งเราอู้เราอะ
มีแล้ว
ไอ้เตะไข่นะบ่สิงเลย
มีบ่แม่น
เตะไข่อันน่ะไข่เตะไข่เฮากินไข่เบิดล่ะ
แม่นแต่ไทยนั่นน่ะติดไว้น่ะ
อืม เราไปหาถุงยางง่ายเจ้าได้ เราเบิ่งได้บ่ติดเอาอะ เอา เอฟ ซี กะดุนนำบ่สิงนำบ่ทองมีบัดนี้
เดี๋ยวมันบ่ มีแนวอ้อยแนวนั่นจังมันก็สิติดง่าย อ่าก็
ลงมาดูบ่สิงเจ้าน่ะ
เนาะ
บ่สิบ่ทองมีจะยอมบ่
จะสิยอมแล้วบัดนี้คำเราลงมา เอาสิวะ
นั่ง เฮ็ดจังไดก็บ่ตี
บ่ติดกับลงนะ อ่า บ่ติดดีไหนบ่จริงโอ้เอาตัวนั้นบ่จะเจ๊ค่ะ
หมอจะลงมาขี่รถเจ้าน่ะ
มาขอยอมเจ้าแล้วบัดนี้มา
กาแฟเจ้าได้สิเบิดน้ำมันก่อน
เออเจ้าบ่ลงมาเบิดดีได้
ลงมาแม่ยังไงกาแฟจะเบิดอ่ะ เงินน้ำมันบ่เบิดดอกหินมันน่ะสิเบิดก่อน
นั่น ใหม่เบิดใหม่เบิดเนาะ จะเลยพ่อยเจ้านี่นี่ เอาลงมาเพิ่มเจ้าบัดนี้ค่อย
ลงมาเอาสิ
ยอมเลย
เรายอมได้ว่ะนี่ชูดเจ้าของด้วยฮะ โอ้เราวะ ยังหมูบิดไข่อยู่แล้ววะ
เอาลองเบิ่ง ยอมเลยยอมเลย
เอา
โอ้ยทุงก็ค่อยจูบบ่ติดคือเก่าแล้ว
เอาจูดแล้วก็เอานั่น ทับลงนะ
เฮ็ดแบบ
เอามาลองเบิ่ง
เอาโต
เอา
ขับมานะ
เฮ้ย
เฮ้
ดูไม่เต่าอะนะ
อันนี้นะ
นั่น
เออนะจะว่ามาไว้เฮ็ดเบิ่งเอานี่ไว้ สูตรสูตรไปไหนของเจ้าน่ะสูตรข่อยมันบ่ติดแล้ว ยอมแล้วเอาสิไปล้างมือบัดนี้
เจ้าท่องกระทาอยู่เฮ้ยเนาะอย่าติดอย่าติดอยู่
เออ โอ้ยอมเราเฮ้ย
เดี๋ยวหินกาแฟจะได้สิเบิด
เออขอยอมแล้วล่ะขอยอมแล้วล่ะ
โอ้ ใช้วันนี้ลองมาดูฮะ อืมเราวะ ว่าสิได้ดังไฟให้อยู่แล้ววะ
อืม
ใช้สูตรบ่จริงนะ
มือใส่ กระลากเป็นมือดำยังไม่ได้อยู่
อืม
อ๋อเอานั่นเอาเต็งไว้ก่อน
อ่ะ เฮ้ย หายังบัดนี้
หือเอายังบ่ได้ผ้า
พามันพันพื้นอ้อยบ่ อืม เบิ่งเจ้าว่าทองมีบัดนี้
นี่แหละ ไปกัน หากันย่อมาสิ่งนี้แหละ เออ
ข่อยน่ะเนาะเพราะว่าบ่มีแนวอ้อยนะข่อยนะ อ่าเนาะ บ่สิงก็บ่ต้องมี
คำว่าเจ้าจุติดนี่ก็คอยกะสิยอมเจ้า
อืมแต่ว่าเจ้าเจ้าจู้บ่ติดน่ะเสมอกัน
เออ
โอ้
พิธีพิธีจุดของเขา
ถูกแยงได้ก็มันก็ แตกได้
อืม มันสิแตกคือว่าดีแหละ
อืม
ที่ใหม่อยู่ว่านั่นน่ะ
ก็ไม่ดิบแท้
เนาะใหม่มันก็ยังนั่นอยู่ นี่แหละก็ยาละสูตรเพิ่นเลย
อืมเดี๋ยวไปเจ้าอย่าว่าอย่าปากเราอะ
เออ ยอมแล้วแหละ
ว่าเราเอา
ยอมแล้วแหละ
ยอมเราได้อย่าปากเราอะ เราเป็นคนธรรมดาได้บ่จริงนะแล้วก็ดิ่นหัวเขาเรา
โอ้
ว่าเราสิยอมว่าง่ายเชิญนะเดี๋ยวเบิ่งเราถุงยางมาให้อีกอะ
เออ
จะหัวไฟสีแดงก็ไฟแล้วมื้อนี้
ฮะ ก็ติดนี่ก็กะสิยอมเจ้าคือกันได้วะ
ติดกับหุงข้าวกินเนาะ
เออ
มีแนวกินน่ะเด้ ไปมานี่สิถึงเวลาสิได้เมื่อปะได้เพื่อเพิ่นสิดังไฟได้
สิบ่เห็นจังได๋
สิบ่ได้
เออ
เบิ่งดอก
แล้วคำติดก็ก็สิยอมเจ้าคือกันนั่นแหละ
บ่ติดดอกบ่สิไง
ติดหยังสิบ่ติด เนาะบ่สิ โอ้คือของเราได้อยู่เป็นบุญกันบ่
คนแบบนี้นะเห็นว่าเราปลูกผัก
แม่น ส่วน
ให้มันขึ้นก้อนเนาะทานใส่แล้วมันรับอีกแน่เนาะ
เจ้าจะพาบอกเขา
สู
ยอมแล้วเขา
สูตรเลยติ
เขายอมแล้วแหละเขาต้องเบิ่งแล้ว
อืมข่อยเฮ็ดอะไรก็ยากข่อยแล้วติ
โอ้ย ยากค่อยนะ เจ้ายอมเลยเด้
อืม มีทั้งน้อยมีทั้งใหญ่แล้วใส่
อืม ติดบ่บ่สิลุกบึนอยู่ได้ติดไปเนาะ มันสิมอดก่อนนะจะผมอะไรเนาะมอดแล้วอะไรจริงๆยังอยู่ป่ะ
ตอนเป็นดมให้มันขึ้นเนี่ยติ
โอ้ ลุกบึ้นๆอยู่นะ โอ้มันมอด
เจ้าละสูตร จมกระทาใช่ไหมอีกก็
เนาะ
อืมเอาไว้ได้บัดนี้อูดคอยละบัดนี้
เออติดได้ เนาะ เห็นว่าลุกเลย
จะเฮ็ดจังไดก็บ่เหลือบัดนี้
อืม
ควันขึ้นบัดนี้เลย เออบาดนี้ บ่ทำไมยอมบ่สิง
ถือว่าถือว่าสำเร็จ
สำเร็จ
ถือว่าค่อยได้สำเร็จ
ตัวเราหลังไฟหุงข้าวบ่
ตัวเราหลังไฟหลุงเข่าให้ได้
<laughs> ยิ้มยิ้มนะ
เออ เออ ค่อยยั่วนี่แหละเจ้ากับโบหุ่มโบเฮ็ด
ย่อ จะชูที่ช้าบ่
ใส่สูตรนี่แล้วก่อนนะ ถือว่าโอ้เก่ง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 
อืม
เก่งเออสิงเก่ง
<laughs>
โอ
อืมนี่หลัง้พื้นหลังไฟมันก็นั่น
เออ
ผ่าตั้งน้ำขึ้นแน่มันแดดอ่ะไก่มันชี้นั่น
อันนี้ย้ำไรก็มีแต่ว่าตอนแรงพุ่นแหละตอนแรงพุ่นแหละอยู่
บ่เห็นจักเทื่อติ
บ่เห็นนึกเทื่อโอ้ติดละติดละ
อืมติดแล้วบัดนี้
สูตร
ไปติดแล้วก็สิได้เมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้อว่าสิงเด้อ
แม่ หารอเบิ่งกัน
โดย
นั่นอยู่
เมื่อป้าก่อนบัดนี้เมื่อนางเมื่อนายสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ โดย ไปเขากินน้ำบัดนี้
ถ้าว่ามามื้ออื่นได้ซื้ออันของมักมาฝากแล้ว
ยังหมักหมักยัง
ให้เลือกให้เลือกเอ็มร้อยกับอันอันนั่นน่ะเอ็มร้อยกับกาแฟน่ะ
ก็ บ่เลือกบ่ถูกเลย
เลือกบ่ถูกป้าเจ้าแบบมักทั้งสอง
อืม
ในใจได้ซอง
ในใจอยากได้ทั้งสอง
ในใจได้ซอง
ดอกยังเพลงดอกรักดวงเวลาบ่
เอาอันเดียวก็พอเออเอาอันเดียวก็พอ เนาะ
<laughs> ไปสันเมื่อป้าเด้อว่าสิ่งเด้อวันนี้เด้ออ่ะสบายดีเด้อ้เนาะโดยสบายดีป้าลุงหน่อยกว่า
โอ
ยิ้มมึงดูค่ะ โอ้ยยิ้มบอกแล้วเจ็บแอว
เจ็บเอวแห้งเลย
คือก็เฒ่าไปดีว่าสิ่งไงบาดนี่
โอ้ย
บ่ ต้มมันนั่นเด้
เออเอาได้กันก้มหลังก็โจะโจะแล้วคือคนเฒ่าเลยบาดนี่
เดี๋ยวเจ็บหลังปวดเอว
อืม
ติดเฉยเนาะว่าสิเนาะ
ไป ติดเสยบาทนี่
เอาไปจะไป
เมื่อป้าก่อนมานี่หาหุงข้าวน้ำกินเด้อ
มาไป แม่น
โดยโดยป้าบาทนี่ไปพี่น้องเอ้ย
เพื่อเพิ่นสิ
ฮ่า โอเคป้าลุงเอ้ยลองใส่สูตรกับบ่าวทองมีเบิ่งว่าเฮ็ดคือหลังไฟบ่ติดเดี๋ยวเราสิเฮ็ดจังไดวะ
อื้อหือ
เราก็ลุกมาหลังเนาะโดย
ติด
ติดบาทนี่
เนาะ
ป้าจังไดขอกบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงและเอื้อยและอ้ายเด้อที่อยู่ทางต่างประเทศเด้อว่าอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ประเทศลาวเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาขอขอบคุญขอบคุณทุกๆคนโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อ